ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 200,000 บาท การันตีผลตอบแทนรวม 2,320 บาทนะครับ ถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน กับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่า 70 ล้านบาทนะครับลุ้นไปพร้อมกันห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี นะ วันไหนนะครับวัน 70 ล้านบาทในวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับที่จะถึงนี้นั่นเอง ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย สำหรับรางวัลพิเศษนะครับผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีและแบบสลากออมสินพิเศษ 1 ปีแบบใบสลากนะครับ รางวัลพิเศษ ออกจำนวน 2 ครั้งด้วยกันครั้งที่ 1 นะครับจำนวน 30 รางวัลในเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเงินรางวัลนะครับ 1 ล้านบาทจำนวน รวมรางวัลคือ 30 ล้านบาทนะ 30 รางวัลด้วยกัน แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับก็คือ เงินนะครับรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาทนะรวมเป็น 31 รางวัลรวมมูลค่า 100 ล้านบาทโอ้โหครั้งที่ 2 นี่ 70 ล้านบาททีเดียวเลยนะ จริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะจะได้มีโอกาส ลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับหลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะ นะอ่ะ ในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่ 1 ต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ 1 ปีใบสลากนะครับระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับคือต้องฝากระหว่างนี้นะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อไว้เมื่อปีที่แล้วหรือซื้อเอาไว้ในตอน ก่อนมีนาคม 68 เนี่ยแล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับ นะสำหรับรางวัลสำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษ นะครับส่วนครั้งที่ 2 ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีหรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568 ก็คือในวันนี้วันที่ 1 เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับสลากออมสินพิเศษ นะครับ 1 ปี นะ จำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน 31 รางวัลกำหนดการออกรางวัลครั้งที่ 1 เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 30 รางวัลแล้วก็ครั้งที่ 2 วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 จำนวน 1 รางวัลนั่นเองนะครับธนาคารเองจะนะครับแจ้งนะครับผลการ ออกรางวัลนะครับผ่านเว็บไซต์แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารออมสิน นั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับใน งวดนี้นะครับของ1ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่614และสลากดิจิทัลนะครับ1ปี นะครับจะเป็นงวดที่613นะครับลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วย เดี๋ยวเราไปดูสลากออมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับทองคำแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับง่ายๆตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษ1ปีตั้งแต่วันที่1เมษายน2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ1ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล12ครั้ง ราคาขายหน่วยละ100บาทรายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ1ปีจะได้รับดอกเบี้ย 0.2 บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ 0.2 ต่อปีนะครับ20 สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วย อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากครบ6เดือนไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยซื้อสลากออมสินพิเศษ1ปี 200,000 บาทจะรับ 2,000 หน่วย 2,000 หน่วยนั้นการันตีถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวเลขละ80บาทจำนวน2หมายเลขด้วยกัน80คูณ2ก็160บาทต่องวด160บาทคูณ12ก็ 1,920 บาทนั่นเองนะครับ และครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท20สตางค์คูณ 2,000 หน่วยเท่ากับ 2,400 บาทถูกรางวัลทุกงวด160บาทคูณ12ก็ 1,920 บาท 2,400 บาทบวกกับ 1,920 บาทเป็น 202,320 บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับสลากออมสินพิเศษ1ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับเปิดให้จองซื้อหรือจะจำหน่ายนะครับในทุกๆวันยกเว้นช่วงวันที่ออกรางวัลก็คือวันที่16ของทุกเดือนนะครับสามารถที่จะไปซื้อกันได้นะครับสามารถซื้อผ่านแอป MyMo ก็ได้นะง่ายๆนะครับเงินต้นไม่หายได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ